พยากรณ์อากาศประจำวันที่ 26 มีนาคม ปี 2564 และก่อนจะไปรับชมกันนั้น อยากจะขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากคุณผู้ชม ช่วยกดไลค์และ Subscribe ติดตามช anel ว่ากันว่าไว้ด้วยนะครับ เมื่อพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยครับ
อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุย และแบ่งปันข่าวสารสภาพอากาศ ในแต่ละจังหวัดที่คุณผู้ชมอาศัยอยู่กันด้วยนะครับ
ลักษณะอากาศทั่วไป พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า บริเวณความกดอากาศต่ำ เนื่องจากความร้อนที่ได้พัดปกคลุมบริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบน จึงทำให้บริเวณดังกล่าวมีอุณหภูมิสูงขึ้น โดยมีอากาศร้อนในหลายพื้นที่ และมีอากาศร้อนจัดในบางแห่งในบริเวณภาคเหนือและภาคกลาง กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ประกอบกับมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทย เข้ามาปกคลุมบริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง และภาคตะวันออก จึงทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองในบางพื้นที่ และสำหรับลมตะวันออกที่ได้พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ ขณะนี้เริ่มมีกำลังอ่อนลง ทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนลดน้อยลงในระยะนี้ สำหรับฝุ่นละอองขนาดเล็ก จุดความร้อนที่เกิดขึ้นในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกยังคงมีน้อย และมีการระบายของอากาศยังคงอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ทำให้การสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันขณะนี้น้อยลง เว้นแต่บริเวณภาคเหนือ ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลที่มีการสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันอยู่ในระดับปานกลาง พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาของวันนี้ถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวตอนกลางวัน โดยจะมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ตาก กำแพงเพชร และเพชรบูรณ์ โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 21 องศาถึง 27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 36 องศาถึง 41 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวตอนกลางวัน โดยจะมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย ชัยภูมิ นครราชสีมา และบุรีรัมย์ โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุด อยู่ที่ 12 องศาถึง 25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 35 องศาถึง 37 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 10 ถึง 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง มีอากาศร้อนถึงร้อนจัด กับมีฟ้าหลัวตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี และกาญจนบุรี โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 14 องศาถึง 26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 36 องศาถึง 40 องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็ว 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก มีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุด อยู่ที่ 14 องศาถึง 25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 34 องศาถึง 38 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 15 ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ทะเลจะมีคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุด อยู่ที่ 12 องศาถึง 25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33 องศาถึง 35 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 15 ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22 องศาถึง 26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 35 องศาถึง 37 องศาเซลเซียส ลมตะวันออก ความเร็ว 10 ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวตอนกลางวัน โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24 องศาถึง 26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 34 องศาถึง 38 องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็ว 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ออกประกาศวันที่ 26 มีนาคม ปี 2564 เวลา 5 นาฬิกา
เป็นไงกันบ้างครับ ถูกใจกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ติดตาม Channel ว่ากันว่าด้วยนะครับ ถ้าหากใครอยากให้ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยไว้ที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ว่ากันว่า Channel คนไทย สาระแปลกใหม่แบบจัดเต็ม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ